ครับวันนี้นะครับเราจะมาใส่จานใบมีดใหม่ ใส่กับตัวดุมใหม่นะครับ อันนี้เป็นดุมดุมเก่าดุมเดิม เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าดุมเดิมมันเป็นแบบไหน เนี่ยดุมเดิมก็คือแบบนี้ ตอนนี้เราถอดออกมาแล้ว ใส่กลับไปให้ดูไหม นี่ อ้าวดุมเดิม ยังไม่ได้ขัน ต้องขันตัวนี้เข้าไปด้วย ขันตัวนี้นะครับ นี่ใบมีด นี่มันขันอยู่ ขันแค่พออยู่เนาะ พออยู่ อันเนี้ยดุมเดิม เวลาใส่ไปแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะครอบอยู่แบบนี้ แล้วก็ปรับระดับลงมาแบบนี้ นะครับ ใบมีดเวลามันหมุนก็จะหมุนแบบนี้ หมุนและหญ้าถ้าหญ้าเข้าไปมันก็จะเข้าไปในนี้ นะครับแต่ก็ใช้กันมาทั้งชาติแล้วนะครับเขาทำมาแบบนี้ นะครับ แต่เรามาวิวัฒนาการนะครับ ทำเหมือน เครื่องตัดหญ้าแบบธรรมดา ครับ โดยการเปลี่ยนดุม ให้ดุมมันครอบนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าหญ้ามันเข้ายังไง เนี่ย มันแบบเนี้ย พอหญ้ามันจะเข้ามันก็เข้าไปซอกนี้นะ เข้าไปซอกซอก เนี่ยเข้าตรงซอก ไอ้นี่ปิดอยู่เงี้ยหญ้าพัน พอเข้าไปในเนี้ย เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้ก็จะไปพัน ไปพันอยู่ด้านใน นะครับพันอยู่ด้านใน แล้วมันก็จะไปเต็มอยู่ข้างใน นะครับเต็มยังไงเดี๋ยวดูข้างใน มันก็จะไปเต็มอยู่ข้างใน อืม เนี่ยมันจะเข้าไปข้างในนี้นะครับ หญ้าเข้าไปในนี้แล้วก็เข้าไปอยู่ด้านใน แล้วมันก็จะไปพันอยู่ในนี้ พันอยู่ในนี้ นะครับซึ่งมันเอาออกยากนะครับเข้าไปพันจุกอยู่ในนี้เป็นม้วนเลยนะครับพัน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  แล้วก็เต็มแล้วก็จะไปทำให้ซีลเสียซีลพังนะครับ ซีลก็คือตัวนี้นะครับ น้ำมันก็จะรั่วออกมานะครับ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน อยากได้ก็สั่งเข้ามาใหม่เอาไปเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ จากตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ อืมนี่ เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็ทำ ดี ไอ วาย ขึ้นมาใหม่ นะครับ เป็นตัวเดิมเป็นเหล็กเหล็กหล่อนะครับเหล็กหล่อตัวนี้จะแตกง่ายนะครับโดนกระแทกก็แตกนะครับทุบก็แตก ดูดออกมาก็แตกนะครับถ้าดูดออกจากนี้ก็แตกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นเหล็กหล่อมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่แตกแล้วมันจะครอบอยู่ด้านนอก ถ้าเป็นตัวนี้มันจะสวมอยู่ด้านในนะครับ ของถูกนะครับอันนี้ของแพง เอาไว้ด้านนอกแบบนี้ พอมันเป็นแบบนี้นะครับไว้ด้านนอก เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูเลย นะครับ ใส่ให้เห็นนะครับ เราต้องทำสีให้มันแตกต่างแต่บางทีเราก็อาจจะมีหลายสี นะครับ นะครับ ใส่อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ขันน็อต ตัวนี้เข้าไปครับ ตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้มา เราก็ใส่น็อตเหมือนเดิมนะครับน็อต สวมเข้าไป นี่เราใส่ให้ดูคร่าวๆก่อน นะครับว่าใส่แบบนี้ นะครับถ้าใส่สี่ตัวแล้ว มันก็จะตึง นะครับ เราใส่ต้องใส่ขันให้ตึงนะครับขันให้ตึงเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะลึกเข้าไปอีกนิดนึง นะครับมันก็จะ ลึกเข้าไปแบบนี้ เวลาใส่ก็ต้องขันให้ตึง ให้มันเข้า เราใส่เข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เราทำสีแบบนี้เพื่อให้เห็นชัดนะครับ เนี่ย นี่เราก็ โอเคเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็จะ หญ้าจะพันอยู่ด้านนอกแล้วก็สวมด้านนอกนี่นะครับไม่เข้าไปข้างใน เนี่ยหญ้าพันตรงนี้ก็จะลื่นมานี่ก็หลุดออกนะครับไม่เข้าข้างในเข้าไม่รอดนะครับเข้าไปก็จะป่นเป็นผง ก็จะละเอียดเล็กนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ เอาไปใช้นะครับไม่ผิดหวัง กับดุม ติดจานใบมีด นะครับสำหรับรถไถเดินตามครับเปลี่ยนจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้นะครับ ในราคาพันกว่าบาทเท่านั้น